คันจะได้ขี่สร้างกังห่มเป็นพญาอย่าได้ลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกา คันจะได้ขี่สร้างกังหงสัปปะทนอย่าได้ลืมคนจนผู้แห่น้ำตีนสร้าง ใจประสงค์สร้างกลางดินก็ว่าทงใจขี้ข้านกลางบ้านก็ว่าดงพี่น้องเอ้ย
กบพี่น้องเอ้ย กบมันขึ้นมานี่ อยู่น้องอยู่น้องนี่ เห็นแต่หัวมัน กบหลายอยู่ อื้อหือกบใหญ่อยู่เลยพี่น้องลงแล้ว โอ้
สบายดีพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านี่ ไปขี่เรือพี่น้อง
อะไรห้ำแหละ ห้ำแหละสิลองเสียเอาแหละ สิลองเสียไปใส่เดี๋ยวนี้
และไปเอาใหม่
บ่ เออเออ <laughs> วิ่งจับเลยทำแหละเลยอะไร โอ้คักกะลีทำแหละเดี๋ยวที่ข้ามขี่น้ำแล้วนี่ ตอนนี้มันเงียงหันมันจะความหันจำไม่ดี <laughs> จะทิ้งเด้อเออ ไปทำแหละมาดิ ทำแหละเนี่ยเอ้ย คอยเด้อคือคอยจะติ้งแห้ง โอ้คักกะลีทำแหละ ตาเองคิดทัน เลยขี้เหือจอดฟังเลยทำแหละเลย จอดฟัง ลงมามาดิ ลงมาไหม ลงมาไหม
เห็นไหมวะ
ทำแหละขี้เหือเล่นให้หน้าคือเก่ามานี่
วาย
ได้บ่เลย น้ำท่วมแล้วพี่น้องน้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย ใส่จิ๊บสตอนเนี่ยได้หลายขนาดนั้นนี่ ว่าเสร็จตอนบอลนี่ เฮ็ดจิ๊บเอาปลา ใส่เบ็ดซิดก็ได้นี่พี่น้อง เนื้อน้อยหนึ่งก็ท่วมพี่น้องเนื้อประมาณคืบหนึ่ง นี่ น้ำท่วมแล้ว เดี๋ยวสิใส่หม้อ ใส่หม้อเลยก็ใส่ไอ้นั่นเบ็ดซิด โอ้ได้ปลาเค็งหลายเลยนี่พี่น้องเอ้ย ซิดเอาปลาเค็งปลาดุก น้ำสิท่วมแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำกำลังมาพี่น้อง น้ำน้ำปลา น้ำแกงกำลังมาเออสิท่วมแล้ว เดี๋ยวประมาณคืบเดียวนี่ ท่วมกระท่อมน้อยแล้ว น้ำปลา ฝนตกเบิดมือหลายมือแล้วนี่ฝนตกนี่ น้ำปลาไหลมาพี่น้องเอ้ย เหมือนนี่ <coughs> ท่วมกระท่อมแล้ว เล็กน้อยหนึ่งก็ท่วมบ่ฮอดคืบซ้ำนี่ ใส่หม้อง เอาปลา เผาปลากินแซ่บนี่ บรรยากาศได้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศโอเค เดี๋ยวสิหาใส่หม้องใส่จิบก่อนพี่น้อง สิใส่เบ็ด ใส่หม้องใส่หม้องปลาอยู่แจ อยู่ลุม นี่ท่วมแล้ว เดี๋ยวเอาหม้องมาใหม่อีกพี่น้องนี่หม้องสอง มาสิมาใส่ น้ำท่วมหน้าพี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวสิลงไปใส่หม้องก่อนพี่น้อง พอได้จี้ป้ากินมื้อนี้ น้ำท่วมน้ำท่วม พุ่น
ไปยังนี่
น้ำท่วมแล้วเอาเลย ใส่หม้องมาได้ทำแหละ
เออ
อันนี้เขาใส่หม้องได้พี่น้องเดี๋ยวเขาจะไปใส่หม้อง ไปยามหม้องก่อน มันย่านี่ใส่ไว้เดี๋ยวพอดีติดสองตัว เดี๋ยวเขาจะลงไปยามอีก เนี่ย
แซ่บเด้อมื้อนี้
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมน้ำท่วม เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งผู้ น้ำท่วมอีหลีพี่น้องเอ้ย ท่วมเทียงหำแหล่แล้ว ลงบ่ได้แล้ว <coughs> เขาจะเป็นลงยาม มองก่อนพี่น้องเอ้ยใส่มองไว้ เอ๊ะโทรศัพท์ตกนี่เปียกก็นี่ทำแหล่เอ้ย น้ำท่วม บ่นำกันบ่แซ่จักโตอีกพี่น้องตั้งแต่สองโต น้ำท่วมนาพี่น้องเอ้ย หา ยามองใส่ลีใส่ตอน แซ่บๆมื้อนี้ ใส่หมองอันนั้น มองโปะมองกลาง บ่ได้ใส่มองใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เอามามองใหญ่ <coughs> โอ้โห เลิกเติบพี่น้องประมาณอันนี้กลางให้หน้านี่ประมาณเพียงเพียงหน้าเอิกเพียงขี้แห่อืมปลาใหญ่นี่พี่น้องด่างมองเฮา มานไข่ตีเนาะ <coughs> ไม่หมานไม่หมานบ่ถึกพ่อโตใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้เลิกเลิกเฮ้ยหนาวหนาวหนาวโอ้ปลากระเดิดตัวเดียวนี่ปลากระเดิดตัวเดียวพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวไปเบิ่งอีกกบหน่อยอืมกบหน่อยกบหน้าพี่น้องต้มสั่วนี่โอ้ยสุดยอดนี่ต้มส้มนี่เอาค้างไว้ให้ต้มอันนี้ขัวกุ้งพี่น้องเอ้ยนี่กุ้งพลอยมากุ้งน้องนี่แซ่บผักขัวหลายเติมพี่น้องอืมมาเด้อมาเด้อแซ่บๆมานี่อืมขัวกุ้งขัวกุ้งอืมนี่สมผักเสียนสมผักบัวกับขัวกุ้งอืมขัวกุ้งสดๆพี่น้องเอ้ยอืมแซ่บมาเนี่ย <coughs> เต็มหม้ออืมอืม